แสกก็ตกรอบเหมือนกันครับบาสเกตบอลมปลายชายครับ
ในขณะที่รถฉีดน้ำฉีดตอนนี้เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ เราเรียกว่าปรากฏการณ์
อันนี้ถ้าใครไม่เคยเห็นรุ้งกินน้ำก็
ปรากฏการณ์ของแสงครับเป็นรุ้งกินน้ำนะครับตามที่เห็นครับ
ยกมือไหว้สวัสดีครับเช่นครูปกรณ์ครูพิสิทธิ์อย่างเงี้ย
นี่ครับถอยออกมาก็จะเห็นครับเนี่ยเกิดการสะท้อนการหักเหของแสงครับ
รถอะไรถอยได้
ละอองน้ำเปรียบเสมือนกับเมล็ดฝนนะครับนี่ครับพอพอผ่านไปอีกมุมหนึ่งก็จะมองไม่เห็นคนที่มองเห็นก็จะอยู่อีกฝั่งด้านนู้นนะครับ
อ่าโบราณบอกอย่าใช้นิ้วชี้
ทางด้านนู้น นะครับเป็นประมาณนั้น นะครับ
ลงกินน้ำครับ
นะครับเราอยู่ในมุมที่มองไม่เห็นก็จะมองไม่เห็นนะครับ
ใช่ใช่นิ้วจะกุดนะครับห้ามเอานิ้วชี้นะครับ
ปรากฏการณ์ก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ สั้นๆนะครับ
ถ้าชี้เสร็จแล้ววิธีการแก้คือต้องเอานิ้วมาล้วง
เดี๋ยวรอดูตอนที่ มาอีกรอบนะครับ เนี่ยครับมาอีกรอบหนึ่งคอยดูนะครับพอมาถึงบริเวณด้านหน้า
ก็ต้อง ครับผม
นะครับพอถึงมุมที่มันตกกระทบก็จะมองเห็นนะครับ
ขอบคุณ ทีมงานเทศบาลจังหวัดสังขละนะครับ งานมาก่อนและ
อ่าเริ่มมาแล้วครับเห็นไหมครับก็จะอยู่ตรงนี้ครับ
งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลสังขละครับ
นี่เห็นไหมครับ มองมันก็จะเป็นเขตด้านนู้นครับแล้วก็ลงมาด้านนี้ ไล่ลงมาเรื่อยๆครับประมาณนี้เห็นไหมครับนี่คือมุมหักเหที่ก็จะเกิดขึ้น
สวยมาก ครูปกรณ์ชี้ครับนิ้วชี้ชี้ครับนิ้วกุดแน่นอน
ก็อยู่ที่ประมาณนี้
โบราณบอกว่าต้อง
โอเคนะฮะ
เอานิ้วชี้นั่นแหละมา
ก็จะอยู่อยู่ที่ประมาณนี้ครับอันนี้คือมุมหักเหที่มันจะเกิดขึ้น
ล้วง
ในหลุมกินน้ำครับก็จะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเล็กๆน้อยๆครับ
ล้วงจมูก
เกี่ยวกับการเกิดรุ้งกินน้ำ